เดินทางไป กับตัวอักษร ท่องเที่ยวไปในดินแดนหนังสือ มีเรื่องราวมากมาย เรื่องจริงผสมนิยาย เปิดอ่านความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้อ่านความคิดคนหลากหลายมุมมอง พาเราสู่โลกใหม่สนุกคิดทดลอง เล่นอ่านไปในดินแดนความรู้ หนังสือเดินทาง
วันนี้รายการหนังสือเดินทางของเรายังอยู่กันที่ตำบลบางสะแกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับน้องๆของเราได้ทำภารกิจตั้งแต่เมื่อวานเพื่อหาผู้ที่ชนะที่จะได้หนังสือหนึ่งร้อยเล่มจากรายการไปบริจาคให้ที่ที่พวกเขาต้องการโดยตอนนี้ทีมสีเขียวจะมอบให้กับห้องสมุดโรงเรียนวัดบางสะแกล้อมประชานุกูล และทีมสีน้ำเงินได้เลือกห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับ คะแนนถึงตอนนี้สีเขียวทำไว้ห้าคะแนน และสีน้ำเงินทำไว้หนึ่งคะแนนครับ
และนั่นก็คือสรุปคะแนนของเมื่อวานนี้ครับวันนี้เรายังทำภารกิจเล่นสนุกลุ้นกับหนังสือเล่มเดิมนั่นก็คือ
ซึมเศร้าเล่าได้
ใช่แล้วครับในภารกิจต่อไปของวันนี้นั่นก็คือเล่นในเล่มถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปกับรายการหนังสือเดินทางกันเลยครับ
เย้
ช่วงเล่นในเล่มนี้จะมีคำถามจากหนังสือเพื่อให้แต่ละทีมตอบแต่ละทีมจะต้องเปิดหาคำตอบเพื่อที่จะตอบให้ตรงเป๊ะกับในหนังสือทีมใดตอบได้ถูกต้องก็จะได้คะแนนไปเลยครับ
พร้อมไหมครับทั้งสองทีม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังคำถามคำถามถามว่าปัจจุบันยังมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า ขอให้บอกความเชื่อสองลำดับแรกจากในหนังสือเล่มนี้มาให้ถูกต้องถ้าพร้อมแล้ว เปิดอ่าน คำถามนะครับ สองลำดับแรกนะครับที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเป็นความเชื่อผิดๆอะไรคือความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับถ้าได้คำตอบแล้วส่งเสียงเฮนะครับแล้วก็ชูกระดานคำตอบเลยนะครับคำตอบต้องเป๊ะๆปังๆเอาหัวข้อนะครับ
นอนไม่หลับ เข้าใจผิดๆนอนไม่หลับ นอนไม่ เย้
โอเคครับเรามาดูคำตอบของสีน้ำเงินกันเลยดีกว่าครับมาครับชูกระดานคำตอบเลยครับอ่านคำตอบดังๆให้พวกเราได้ยินหน่อยครับ
โรคซึมเศร้าไม่ใช่โรคจริงๆ และสองโรคซึมเศร้าเป็นแค่ความรู้สึกสงสารตัวเองค่ะ
คำตอบที่ว่าโรคซึมเศร้าไม่ใช่โรคจริงๆและโรคซึมเศร้าเป็นแค่ความรู้สึกสงสารตัวเองเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ขอเน้นว่าเป็นความเชื่อผิดๆนะครับ ข้อหนึ่งบอกว่าโรคซึมเศร้าไม่ใช่โรคจริงๆ ปัจจุบันยังมีคนมากมายครับคิดว่าโรคซึมเศร้าไม่ใช่โรค เป็นแค่ความซึมเศร้าธรรมดา แต่ความจริงนี่เป็นโรคหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับบริเวณสมองนะครับ ความเชื่อที่สองโรคซึมเศร้าเป็นแค่ความรู้สึกสงสารตัวเอง เรามักจะแปะป้ายให้คนที่เชื่อว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นพวกไม่พอใจในสิ่งใดเลย แต่ความจริงแล้วสมองของเขาครับขาดสารเคมีบางอย่าง จึงไม่สามารถขจัดความซึมเศร้าได้นะครับ ข้อนี้สีน้ำเงินได้คะแนนไปครับ
เย้
คำถามข้อต่อไปถามว่าเมื่อเราโดนตัวเศร้าซึมมาสร้างความวุ่นวาย ตัวเราจะเกิดอาการอย่างไร เลือกมาหนึ่งอาการนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เปิดอ่าน
เปิดอ่านนี้เลยเหรอ สารพัน เฮเลยเฮเลยเฮ
นี่ครับอ่าตอนนี้สีสีเขียวครับ สีเขียวได้คำตอบแล้วอย่างรวดเร็วนะครับคำตอบคือ
นอนไม่หลับครับ
นอนไม่หลับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ มันมีอาการอะไรอีกครับที่เมื่อเราโดนตัวเศร้าซึมมาสร้างความวุ่นวายจะเกิดอาการยังไงมาครับ
รู้สึกเศร้าหมองเกือบตลอดทั้งวันครับ
ใช่แล้ว
ขาดความสนใจในเรื่องต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่แล้วครับ
น้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
อืม
รู้สึกตื่นเต้นหรือเอื่อยเฉื่อยมากเกินไปค่ะ
ใช่ครับ
รู้สึกเหนื่อยล้าหรือไม่มีแรงค่ะ
อืม
รู้สึกตัวเองไม่มีค่าหรือรู้สึกผิดมากเกินไปครับ
ความสามารถในการคิดวิเคราะห์และการจดจ่อลดน้อยลงค่ะ
คิดถึงความตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือมีความคิดอยากจะฆ่าตัวตายจนถึงขั้นวางแผนฆ่าตัวตายครับ
ครับ และข้อที่อยู่ในกระดานของสีเขียวก็คือนอนไม่หลับนั่นก็คือ เก้า ข้อครับของเมื่อเราโดนตัวเศร้าซึมมาสร้างความวุ่นวาย เราจะเกิดอาการอย่างไรนะครับ ข้อนี้สีเขียวได้คะแนนไปครับ
เย้
คำถามข้อต่อไปถามว่า การรักษาโรคซึมเศร้าในวัยรุ่น นอกจากรักษาทางยาแล้ว ควรรักษาทางใดร่วมด้วย ถ้าพร้อมแล้ว เปิดอ่านครับ การรักษาโรคซึมเศร้าในวัยรุ่นนะครับ นอกจากรักษาทางยาแล้ว ควรรักษาทางใดร่วมด้วยนะครับได้คำตอบแล้วเขียนคำตอบลงในกระดานได้เลย
เฮ้
โอเคครับ ตอนนี้สีเขียวได้คำตอบแล้วครับ อ้าว สีเขียวชูกระดานคำตอบเลยครับ และคำตอบของสีเขียวคือ
ทางจิตใจครับ
ทางจิตใจเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับเด็กๆ การรักษาด้วยยาเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพครับ แล้วก็เห็นผลเร็วที่สุด แต่ผลวิจัยพบว่าแม้ว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีพื้นฐานในการรักษาโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง และโรคไบโพล่าในวัยรุ่นครับ แต่ควรใช้การรักษาทางจิตใจร่วมด้วย เพราะการเยียวยาจิตใจสำคัญมากสำหรับวัยรุ่นครับ เช่น จิตบำบัดสัมพันธภาพระหว่างบุคคล ครอบครัวบำบัดเป็นต้นครับ ข้อนี้สีเขียวได้คะแนนไปครับ และนั่นก็คือความรู้นะครับที่เราสามารถหาอ่านได้จากหนังสือซึมเศร้าเล่าได้นะครับท่านผู้ชมเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะครับก็หาหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันได้เลยครับเอาละครับภารกิจของเราเราไม่จบกันที่หนังสือเล่มแรกครับเพราะว่าวันนี้เราอยู่กันในที่ที่อากาศดีมากเลยครับเด็กๆเอาลองหายใจเอาอากาศเข้าไปหน่อยครับ อ่าสดชื่นสดชื่นไหมเอาทำหน้าสดชื่นหน่อยเอาอีกทีนึง อ่าสดชื่นภารกิจของเรานะครับวันนี้เราจะไปเรียนรู้กับหนังสือที่พาเราไปตรวจอากาศครับ และหนังสือที่เราจะใช้ทำภารกิจเล่มที่สองคือ นักสืบสายลม
และนี่คือหนังสือเล่มที่สองของสัปดาห์นี้ครับหนังสือนักสืบสายลมคู่มือสำรวจไลเคนกรุงเทพตรวจคุณภาพอากาศเมืองเขียนโดยสรณรัตน์ กาญจนวนิชจัดทำโดยมูลนิธิโลกสีเขียวเด็กๆจะได้รู้จักไลเคนชนิดต่างๆซึ่งเมื่อเราเข้าไปดูใกล้ๆด้วยแว่นขยายเราจะพบโลกมหัศจรรย์อีกโลกหนึ่งซึ่งถือเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชีวิตเราเพราะพวกมันสามารถบอกให้เรารู้ว่าคุณภาพอากาศที่เราหายใจอยู่นั้นเป็นอย่างไรเป็นหนังสือคู่มือที่อยากให้น้องๆทุกคนได้อ่านกันครับ
เอาละครับเด็กๆอยากจะไปสนุกกับการอ่านหนังสือเล่มนี้กันหรือยังครับ
อยากแล้วครับ
อยากครับ
ถ้าอยากแล้วก็รับหนังสือไปอ่านเลยครับ
คน ไลเคนสีเหลืองอะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆอ่านหนังสือเล่มนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับอ่านเป็นยังไงบ้างหนังสือเล่มนี้
ชอบชื่อชนิดของไลเคนค่ะ
มันมีชื่ออะไรครับจีจี้
อันนี้แบบหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็ง
เออ
ไฝพระอินทร์แป้งมณโฑกลุ่มโดรายากิอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีอะไรที่น่าสนใจอีกนอกจากชื่อครับเด็กๆอ่ะปอแก้วเชิญครับ
หนูเพิ่งรู้ค่ะว่าไลเคนสามารถตรวจอากาศได้
ใช่พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันมีใครเพิ่งรู้เหมือนกันไหม
เพิ่งรู้ครับ
เออ
ผมก็เพิ่งรู้ครับ
เนาะบางคนรู้อยู่แล้วนะครับมีอะไรอีกครับที่น่าสนใจเผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปอ่านเราจะได้ไปตามตามหาครับเชิญครับ
ชอบรูปภาพเกี่ยวกับไลเคนในหนังสืออะครับมันทำให้แบบ
ครับ
น่าอ่านมากขึ้นครับ
ครับผมและนี่ก็คือหนังสือที่น้องๆได้อ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้เราจะทำภารกิจเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับนักสืบสายลมคู่มือสำรวจไลเคนกรุงเทพตรวจคุณภาพอากาศเมืองในภารกิจช่วงอ่านให้รู้ คำถามถามว่า ไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตสองกลุ่มระหว่างอะไรกับอะไร ถ้าพร้อมแล้วเปิดอ่าน
เฮ้เฮ้เฮ้สิเฮ้
อุ้ยคนเดียวครับพร้อมกันพร้อมกัน
เฮ้เลย
โอเคครับสีน้ำเงิน ทีเคเหวอไปเลยคนเดียวเพื่อนยังไม่พร้อมอ่ะคำตอบครับชูกระดานคำตอบเลย
ลา
ราและสาหร่ายค่ะ
ลากับสาหร่ายครับ
มันเขียนถูกไหมไม่รู้นะครับ
ลอลิงลอลิงผิดลอลิงผิด
เอ้ยมันยังไงครับ
รอเรือ
ลาลอเรือ
อ่ะชูกระดานคำตอบชูกระดานคำตอบก่อนชูกระดานคำตอบจากคำตอบเดิมครับเกือบจะถูกแต่ว่า ไอเอาเอาข้อนี้เอาคำตอบนี้เอาคำตอบนี้ครับ
คำตอบเอา
โอ้โหเป็นการผสมระหว่างสัตว์นะครับลากับสาหร่ายถ้าพร้อมแล้วคำตอบนี้ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
เฮ้
อ่าชูกระดานคำตอบเลยครับเสียเงินพลาดไปนิดเดียวคำตอบคือ
สาลายกับลาครับ
สาหร่ายกับ
เขาไม่กระดกลิ้นค่ะ
เขาไม่
ลา
เอามาอีกทีครับพี่แม็กเอาให้ถูกต้องตามอักขระภาษาไทย
สาลายกับลา
รา
ไม่กระดกลิ้น
เพื่อนทำดีที่สุดแล้วนะครับ
ดีสุดแล้ว
รา
เออราทำไมไม่เขียนให้ถูกต้องอ่ะ
ไม่เขียนให้ดู
คำตอบของสีเขียวนะครับสาหร่ายกับราเป็นคำตอบที่
เอ
ถูกต้องครับ
๊
เป็นไรแค่สายพันธุ์ใหม่ของเรา
สาหร่ายนะครับสาหร่าย
ลาว
เรามาฟังข้อมูลกันดีกว่าครับเด็กๆรากับสาหร่ายเข้ามาอยู่ร่วมเป็นหุ้นส่วนพึ่งพาอาศัยกันโดยเส้นใยราจะสานทอหุ้มเซลล์สาหร่ายปกป้องสาหร่ายไว้ ทางฝ่ายสาหร่ายซึ่งมีคลอโรฟิลล์ก็สามารถรับพลังงานแสงอาทิตย์มาปรุงอาหารให้ราเป็นการเอื้อประโยชน์กันครับข้อนี้สีเขียวได้คะแนนไปคร
เยั
บ
้
มาคำถามข้อต่อไปกันดีกว่าครับ คำถามข้อต่อไปถามว่าลักษณะเด่นนี้เป็นชื่อของไลเคนชนิดใดฟังดีๆครับขึ้นติดแนบแน่นบนวัตถุที่เกาะใบกลางแบนปลายใบคล้ายเป็นฝ้าสีขาวหรือเกล็ดน้ำแข็งเกาะแตกหน่อเป็นผงแป้งตามขอบข้างใบผลเป็นเม็ดแบนกลมสีดำแต่ไม่ค่อยพบออกผล ฟังอีกทีนะครับ ขึ้นติดแนบแน่นบนวัตถุที่เกาะใบกลางแบนปลายใบคล้ายเป็นฝ้าสีขาวหรือเกล็ดน้ำแข็งเกาะแตกหน่อเป็นผงแป้งตามขอบข้างใบผลเป็นเม็ดแบนกลมสีดำแต่ไม่ค่อยพบออกผลถ้าพร้อมแล้ว เปิดอ่านได้คำตอบและชูเลยนะครับโอ้โห
ไม่ชื่ออะไรชื่ออะไร
ใบกลางแบน
ชื่ออะไร
ปลายใบคล้ายเป็นฝ้า เออมีอะไรอยู่ตรงไหนเขียนคำตอบให้ถูกต้องด้วยนะครับสะกดให้ถูกต้องด้วยจะได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงๆนะครับ คำตอบของสีน้ำเงินคือ
หัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งค่ะ
หัตถสการกุมน้ำแข็งครับ
หัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ โอ้โหจี้ ตอบถูกด้วยข้อนี้นะครับเมื่อกี้พลาดไปนิดหน่อยข้อนี้ถูกต้องสมบูรณ์เป๊ะนะครับอ่ะมาฟังข้อมูลกันนะครับมีคนหลายคนสับสนกับชนิดริ้วแพรถ้าลักษณะของริ้วแพรนะครับจะมีใบเบียดเป็นลอนนูนและกระจุกผงแป้งเหมือนขนมถ้วยฟูครับ เด็กๆลองเปิดดูนะครับว่ามันต่างกันไหมริ้วแพรเนี่ยอยู่หน้าเจ็ดสิบเอ็ดอ่าลองเปิดดูหน่อย มันจะคล้ายๆหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งนะครับอ่า คล้ายๆกันเนาะ ข้อนี้นะครับสีน้ำเงินได้คะแนนไปครับ
เอ้
ไปต่อกันที่คำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับ คำถามข้อต่อไปถามว่า จงเขียนชื่อต้นไม้ที่ควรสำรวจหาไลเคนมาสองต้นนะครับชนิดต้นไม้สองต้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเปิดอ่าน
ต้นมะม่วง
มีอะไรบ้างครับต้นไม้ที่เราสามารถไปพบไลเคนหรือเราสำรวจไลเคนได้นะครับสองประเภท
หนึ่งสองสามเฮ้
โอ้โหพร้อมเพรียงมากพี่แม็กครับพี่พี่พี่ตรงนี้เขาได้แล้วครับฟังเขานิดนึงอ่ะ
ต้องนับก่อน เอาละ
คำตอบของสีน้ำเงินชูเลยครับชูกระดานคำตอบและคำตอบคือ
ต้นคูณและต้นนนทรีค่ะ
ต้นคูณกับต้นนนทรีนนทรี
นนอะไรนะครับ
นนทรีครับนนทรี
นนทรีค่ะ
นนทรีนนทรีนะครับต้นคูณและต้นนนทรีเป็นคำตอบที่ ถูกต้องคร
เยั
บ้ โอ้โหยังมีต้นไม้อีกหลายประเภทมากเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้น้องฟังนะครับมีคูณอ่าแบบข้อของสีน้ำเงินเลยประดู่ครับขนุนเออถ้าใครมีขนุนอยู่ที่บ้านไปดูได้นะครับนนทรีมะม่วงจำปีและจำปาพิกุลครับพญาสัตบรรณมะฮอกกานีใบใหญ่ลั่นทมหางนกยูงฝรั่งปลามขวดนะครับนั่นก็คือพันไม้ที่เราสามารถพบไลเคนได้นะครับเราไปดูสรุปคะแนนในภารกิจนี้กันเลยครับ
เย้
คะแนนรวมถึงตอนนี้ ทีมสีเขียวได้ แปด คะแนน และทีมสีน้ำเงินได้ สี่ คะแนนครับ
เอาละครับเด็กๆเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับไลเคนผ่านการอ่านหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ครับเรื่องราวของไลเคนยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกพี่มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะครับที่จะมาพาพวกเรารู้จักไลเคนมากขึ้นครับและคนนี้นะครับเป็นคนที่ผลักดันให้มีการทำหนังสือเล่มนี้ออกมาด้วยโอ้อยากรู้จักกันหรือยังครับ
อยากแล้วครับ
อยากแล้วนะครับเราไปทำความรู้จักพี่นิตยาวงศ์สวัสดิ์ผู้จัดการมูลนิธิโลกสีเขียวกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นิด
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆค่ะ
โอ้โห พี่นิดมาอยู่ตรงนี้เลยเป็นคนที่ผลักดันให้เกิดหนังสือเล่มนี้นะครับนักสืบสายลม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากให้พี่นิดช่วยเล่าเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้หน่อยครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ่าฮะ ค่ะ คือเนื่องจากว่ามูลนิธิโลกสีเขียวนะคะ เราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษา
ครับ
แล้วก็พยายามพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติเพื่อให้เด็กๆได้อ่านธรรมชาติเป็นได้รู้จักว่าธรรมชาติมันมีอะไรบ้างและมันบอกอะไรเราได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะนักสืบสายลมนี้ก็คือพาเด็กๆดูไลเคนไลเคนเนี่ยช่วยบอกอะไรเราเอ่ย
ครับ ครับ
อากาศครับ
อ่าช่วยบอกคุณภาพอากาศได้ ถ้าเราเจอตัวนี้แปลว่าคุณภาพอากาศมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันช่วยบอกเราได้คร่าวๆ แต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้มันไปได้อีกมากมาย จากต่อยอดจากหนังสือเล่มนี้ได้อีก
อืมแล้วหนังสือเล่มนี้ทำไมถึงเลือกชื่อว่านักสืบสายลมเหรอครับ
อ่าค่ะ คือเนื่องจากว่ากระบวนการเรียนรู้เนี่ยเด็กๆเนี่ยก็รู้สึกสนุกเนาะถ้าบอกว่าเออเราไปเรียนเรื่องไลเคนกันเถอะ
อืม อืม
น่าเบื่อใช่ไหมเราก็อยากจะเรียนรู้ว่านักสืบเนี่ยมันเป็นยังไงเราต้องไปสืบเรียนรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรแล้วมันช่วยบอกเราอย่างไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พี่นิดครับ แล้วไลเคนมันคืออะไรครับ
ไลเคนก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะที่พบเห็นขึ้นได้ตามสภาพภูมิอากาศทั่วๆไปเลย จะเห็นว่ามีหลากชนิดมาก มีทั้งแบบเป็นฝอย มีทั้งแบบเป็นแผ่นพื้น แล้วก็มีแยมสตรอเบอรี่เนาะไลเคนคืออะไรก็คือสิ่งมีชีวิตสองชนิดมาอาศัยอยู่รวมกันคือคุณลากับคุณสาหร่าย
ในตอนนี้น้องๆกำลังต่อยอดความรู้ไปกับหนังสือ นักสืบสายลม คู่มือสำรวจไลเคนกรุงเทพ ตรวจคุณภาพอากาศเมืองกัน โดยมีผู้ใหญ่ใจดีจากมูลนิธิโลกสีเขียวมาเป็นวิทยากร เพื่อที่ต่อไปน้องๆจะได้ออกไปทำภารกิจค้นหาไลเคนกันจริงๆต่อไปนะครับแหม เรียกได้ว่าเรียนรู้ผ่านหนังสือแล้วออกไปหาประสบการณ์ตรงกันได้เลย มาช่วยลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนกันจะชนะในภารกิจวันนี้ครับ
ก็คือ
รับอุปกรณ์ไปเลยนะครับ
ใช่ ก็เราก็จะมีคู่มือเล่มนี้นะคะ แล้วก็
นั่นก็คือ
แว่นวิเศษของเรานั่นเองค่ะ
อ๋อ เด็กๆ พร้อมที่จะออกไปทำภารกิจหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ออกไปทำภารกิจกันเลยครับ
เย้
ภารกิจนี้เด็กๆทั้งสองทีมจะต้องแข่งกันหาไลเคนที่มีอยู่ที่ต้นไม้ที่กำหนดไว้ให้ในเวลาครึ่งชั่วโมง เมื่อพบแล้วก็จะต้องเอากรอบกระดาษไปวางแปะไว้ พร้อมระบุชื่อชนิดของไลเคนให้ถูกต้อง ทีมไหนถูกต้องมากที่สุด ทีมนั้นชนะในภารกิจนี้ครับ
อ๋อผิดนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าเราไม่มีผลไม่เห็นผลมันใช่ไหมมันต้องฝอยพระอินทร์มันต้องพื้นเขียวแล้วก็มีผลดำนะคะ อันนี้ก็ผิดนะคะค่ะ อันนี้มันผิดนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือไลเคนที่มันมันตายแล้ว คือมันเป็นสาวน้อยที่ที่มันตายแล้ว คือเนื่องจากว่ามันอาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่ามันใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ เขียนว่ากลุ่มกลุ่มลายเส้นนะ อันนี้กลุ่มลายเส้นนะคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ ชัดเจนเนาะ เพราะมันมีลายเส้นอยู่ข้างในในตัวของมันอยู่นะคะ อันนี้เขียนว่าหัตถทศกัณฐ์กลุ่มน้ำแข็งนะคะ ผิดค่ะ เพราะว่าอันนี้เราไม่เห็นผลเลยป่ะ มันเป็นแผ่นแนบแน่นเฉยๆ ไม่มีผลเนาะ อันนี้แป้งมณโฑถูกต้อง
เย
เย่
้ พี่นิดครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กลุ่มสีน้ำเงินกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
ไปครับ
โอเคค่ะ อันนี้เขียนว่าแป้งมณโฑผิดนะคะ แป้งมณโฑต้องมีลักษณะเป็นผงแป้ง จะเห็นมันเขียวสะท้อนแสงนะคะ จะเห็นกระจายทั่วไป อันนี้หัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็งนะคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้กลุ่มลายเส้นถูกต้องค่ะ ถูกสองตัว เก่งมาก อันนี้เขียนว่าไฟพระอินทร์ผิดนะคะ ไฟพระอินทร์เนี่ยมันจะต้องมีพื้นสีเขียวเนาะ นี่สีก็ใกล้เคียงแต่ว่ามันยังไม่เขียว แล้วผลต้องเป็นสีดำ อันนี้ผลมันไม่ใช่ อันนี้ร้อยรูถูกต้องค่ะ
เย้
เย่
ร้อยรูมันลักษณะมันเป็นไงคะ หนึ่งผลมันจะมีหลายๆรูอยู่ในในก้อนเดียวกันเนาะ อันนี้ถูกต้อง
หนังสือเดินทาง
โอ้โห ได้รับความรู้มากมายเลยนะครับจากภารกิจออกไปสำรวจไลเคนกับพวกเราเนี่ยแต่ตอนนี้นะครับพี่นิตยากำลังรวบรวมคะแนนอยู่ครับและระหว่างที่เรากำลังรอผลคะแนนนี้เราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีร้านหนังสือร้านไหนที่น่าสนใจบ้างไปติดตามเลยครับ
ร้านหนังสือ Why Dog Bookshop เป็นร้านหนังสืออิสระร้านแรกในขอนแก่น ร้านนี้เป็นร้านบรรยากาศสงบ เกิดขึ้นด้วยการก้าวออกจากชีวิตที่จำเจ แล้วเดินทางออกหาที่เพื่อเปิดเป็นพื้นที่การอ่าน การเรียนรู้ แลกเปลี่ยนพูดคุย ประเด็นต่างๆในสังคม มีทั้งหนังสือปรัชญา ประวัติศาสตร์ วรรณกรรม การเมือง การปกครอง ท่านไหนสนใจเชิญได้เลยครับ
เป็นร้านที่น่าสนใจมากๆเลยครับและนี่ก็คือร้านที่เข้าร่วมโครงการกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและมูลนิธิวิชาหนังสือเพราะเราอยากให้ร้านหนังสือเป็นเหมือนห้องสมุดในชุมชนเพื่อที่เด็กไทยจะได้อ่านหนังสือมากขึ้นขอขอบคุณโครงการ Book Passport ด้วยครับ
น้องๆ และคุณผู้ชมที่สนใจรับหนังสือ Book Passport เพียงแค่คุณถ่ายรูปหนังสือที่ชอบ แล้วคอมเมนต์รูปไว้ใต้โพสต์ในเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ พร้อมอธิบายว่าทำไมถึงชอบหนังสือเล่มนี้ คอมเมนต์ไหนโดนใจทีมงาน จะได้รับ Book Passport โดยจะประกาศผลในสัปดาห์ถัดไปทางเพจของรายการครับ
เอ้ยพี่นิตยาคิดถึงพี่นิดก็พี่นิดก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ
เด็กๆเขาอยากรู้คะแนนในภารกิจนี้แล้วครับพี่นิด
ฮะ
ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือพี่นิดแล้วอยู่ในใจพี่นิดแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
และทีมที่ชนะในภารกิจนี้คือ
เออ
อ้าว ถ้าแบบนี้ก็คือเสมอครับอ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยโห
เสมอกันค่ะ
ภารกิจนี้ถือว่าเสมอกันนะครับเด็กๆและวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณพี่นิดเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อยากให้พี่นิดนะครับฝากอะไรส่งท้ายหน่อยครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกด้วยกันนะคะที่เด็กๆได้ใช้หนังสือนี้ในการตามหาไลเคนนะคะก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆนะคะไปหาหนังสือนี้ได้นะคะที่มูลนิธิโลกสีเขียวนะคะลอง search ดูได้แล้วก็ไปลองเรียนรู้แล้วก็ไปสนุกด้วยกันในการตามหาไลเคนด้วยกันนะคะ
ขอบคุณพี่นิดมากๆครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่นิดนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อรวมคะแนนทั้งสองวันแล้ว ทีมสีเขียวได้ไป สิบแปด คะแนน ทีมสีน้ำเงินได้ไป สิบสี่ คะแนนครับ
และเรามาจบวันดีๆในวันนี้นะครับด้วยการเชิญชวนให้น้องๆทุกคนนะครับบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกและประสบการณ์ลงในสมุดบันทึกครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
วันนี้ได้ความรู้เรื่องไลเคนมากมาย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไลเคนจะมีหลายชนิด และแต่ละชนิดมีชื่อแปลกขนาดนี้ อย่างหัตถทศกัณฐ์กุมน้ำแข็ง แป้งมณโฑ อีกหน่อยคงจะมีไลเคนหนุมานเหินหาวหรือพวกศรพระรามตามมา
รู้สึกว่าวันนี้สนุกมากเลยค่ะที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของไลเคน แล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ครับ
ทั้งได้ออกกำลังกายและได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไลเคน ได้ศึกษาความรู้ค่ะ แล้วก็นำไปศึกษาต่อได้ค่ะ
ก็ความรู้สึกสนุกมากครับ ตอนที่ได้ตามหาไลเคนผิดบ้างถูกบ้าง แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ ทำให้เรารู้จักไลเคนชนิดต่างๆครับ
ครับเชิญชวนทุกคนปรบมือให้กับทุกความคิดเห็นเลยนะครับ ทุกความรู้สึกที่ถ่ายทอดมานะครับน่าสนใจมากๆนะครับและเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการหนังสือเดินทางนะครับสัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันว่าหนังสือเล่มไหนจะพาเราเดินทางไปที่ชุมชนใดติดตามรายการหนังสือเดินทางได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทางช่อง ALTV สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หนังสือเดินทาง